จะแตกไหม ไม่แตกแน่เลย ดูทรงละ
ใจร้อนขิง
สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกะกะกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยครับ ก็วันนี้มาในรูปแบบของสะสมอีกแล้วก็คือเป็นโอเดนย่าบิ๊กการ์ดนะ ไม่ได้ซื้อแบบแพ็คอะแบบอยากลุ้นแบบคือแบบแพ็คมันก็ส่วนใหญ่เขาการันตีว่าแพ็คหนึ่ง8กล่อง 8 กล่องใช่ไหมก็จะมีวิบวับ1ใบแต่เนี่ยผมเจอบนชั้น8กล่องพอดีผมไม่รู้ว่ามันมาในแพ็คเดียวกันหรือเปล่านะแต่ดูจากวันที่แล้วก็21 เดือน 2บ้างนะแล้วก็ก็21 เดือน 2หมดเลยนะ21 เดือน 2หมดเลยทุกกล่องนะครับ เป็นโอเดนย่าบิ๊กการ์ดเนี่ย21 เดือน 2ทุกกล่องมันน่าจะแพ็คเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะครับ น่าล็อตเดียวกัน นี่กล่องแล้วก็มีข้างหลังมันก็จะมีการระบุการ์ดนะครับ มีหมด91แบบนะ มีนี่แล้วก็จะมีพวก RR พวก R พวกการ์ดทองพวก HR แล้วก็จะมี1ใน 100นะครับใบเป็นใบ HR เป็นหยำฉานะมี1ใน 100เท่านั้นนะครับ ว่าจะหลุดมาหาผมบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปรับชมกันว่าเราจะได้การ์ดอะไร แนวโน้มบนชั้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่กลัวจะเจอเป็นการ์ดธรรมดาล้วนเนี่ย8กล่องกล่องตกกล่องละ49 บาทนะครับกล่องละ49 บาทซื้อมา8กล่องมาเรามาแกะทีละกล่องเลยแล้วกันนะครับมาใกล้ๆใกล้กันดีกว่านี่อันนี้ถ่ายตอนวันเสียงรถเสียงอะไรอาจจะดังนิดนึงนะครับ มากล่องแรกเลยครับ เริ่มประเดิมกล่องแรกนะครับนี่มันก็จะเขียนว่า Dragon Ball Z Big Card นะครับขนมข้าวโพดอบกรอบรส spicy รส spicy chili นะครับ <coughs> นี่ก็ผมจะเปิดหน้าตาขนมให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับอร่อยเลยนะครับเคยว่าเลย ก็ลองไปหาซื้อกินผมว่าขนมมันอร่อยนะรสชาติเผ็ดนิดๆนะครับกินเพลินกินเพลินกินเพลินนะครับก็มาแล้วนี่ข้างหลังมันก็จะเขียนแบบ น่าเห็น นกจะร้องอะไรนักหนาครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาแกะกัน8กล่องนะครับ ว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ ก็ฝั่งนี้มันก็จะเป็น N นะครับอุ้ยได้มังกร มังกรสวยนะ ลายถือว่าดีเลยแหละผมชอบมังกร มันดูแบบขลังดี ไอ้การวิบัติมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับถ้าจำได้นะ หรือว่าไม่ใช่วะจำไม่ได้เหมือนกันเพิ่งซื้อเนาะ ฮึบ โอ้การ์ดธรรมดาครับ มาเราไปแกะต่อเลย ฮึบ ผมพยายามจะแกะให้สวยที่สุดนะครับเพราะผมอยากเก็บกล่องไว้นะครับ ขนมนะครับกล่องที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแค่ฝั่งที่มันจะวิบวับเลยแล้วกันเนาะ โอ้โหเขียวมาเลย เสียวเอ็นล้วนจริงๆเลยอะ เอาจริงๆป่ะผมกลัวมากเลยเอ็นล้วนเนี่ย ถ้าเอ็นล้วนนะ ช็อกเลยนะ ไม่ใช่ถูกๆนะการ์ดเนี่ย พอทำแน่นหนาก็แน่นหนาเกิน แน่นหนาเกินก็ดีนะ มันจะได้แบบว่า ปลอดภัยจากพวกโจร โจรลอยนวลยังลอยนวลยังไม่เคยมีคนโดนจับเลยนะที่แบบชอบแบบขโมยการ์ดหรือฉีกการ์ดอะไรเงี้ยฉีกสินค้านะครับ ฮึบ เห็นเขียวมาเลย อุ้ยลายนี้สวยนะ สีมันสด นี่ครับ เราไปแกะกันเรื่อยๆครับผม เกาะกล่องที่4ครับ กล่องที่4นะครับ เห็นขอบมาเลย กล่องที่5นะครับ เฮ้ยทำไมกล่องนี้มันแกะเหมือนมีรอยติดไม่ค่อยแน่นเลยนะ กินขนมไปด้วย อร่อย เห็นขอบเขียวก็ไม่ค่อยอยากจะลุ้นแล้วนะ เราไปแกะเรื่อยๆนะครับปึ๊บปั๊บ ครับโอ้ ชึบ มา ฮึบฮึบฮึบ ชึบ โอ้โอ้โอ้ใบนี้สวยครับอุ้ย เป็นภาพเนี่ย ชอบใบนี้ ใบนี้สวย เพราะว่าตอนโอเรนยาการเล็กอ่ะผมก็ชอบลายนี้มากที่สุด ครับมา ต่อกันเลย ขอขอบทองก็พอแล้วนะครับผมแบบทองม้าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ไม่มาว่ะ ทำไมมันไม่มา อันเนี้ยกล่องสุดท้ายแล้วนะ กล่องสุดท้ายแล้วนะจะแตกไหม ไม่แตกแน่เลยดูทรงแล้ว ใจร้อนฉิงเลย โมโหโมโห คุณคิดว่ามันจะแตกไหมครับ8กล่องบนชั้น เฮ้ย แตกทอง เฮ้ย ได้เฉย เป็น SR ครับ สวยด้วย สุดยอด ได้เฉย เดี๋ยว8กล่องบนชั้นครับ นี่ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยได้เฉยครับ เป็นไปได้ไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตกใจหมด อันนี้เป็นการระดับไหนเอ่ย น่าจะเป็นไอ SR นะครับ การ์ดปั๊มทองพิเศษนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว งงเลย 8 ห่อ สวยจัด ประหลัดไม่ได้บอก <laughs> นี่ครับ โอเคก็น่าแหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบ ไม่ได้แบบแกะแพ็คมาแล้วก็วางบนชั้นนะครับ บนชั้น 8 กล่อง 8 กล่องเนาะ แล้วก็ได้ SR มา ช็อกเลย ช็อกเลย โอเคครับ ก็รีวิววันนี้เราได้การ์ดทองตามที่เราต้องการเนาะ ตามที่เราตามหา ไม่ได้ตามหาหรอก ก็คือแบบว่า เขาเรียกว่าอยู่ด้วยความหวังอะนะ เฮ้ย หล่ออีก โอเคครับ ก็วันนี้เราได้แล้ว แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราเจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ มาหู จะไปเอาสลิปใส่เนาะ สลิปใส่ แล้วก็หาแฟ้มใส่ดีๆนะครับ สวยงาม สวยงาม SR ปั๊มทอง บ๊ายบายครับ